ยินดีต้อนรับครับวันนี้ก็จะมาบอกนะครับตารางการแข่ง ศึกคัดฟุตบอลโลกปี 2026 นะครับ แล้วก็มาดูกันครับว่า ไทยเราจะ สามารถเข้ารอบ 16 ทีมฟุตบอลโลกได้หรือเปล่าเข้ารอบสุดท้ายนะครับในการคัดฟุตบอลโลกได้หรือเปล่านะ ซึ่งผมก็จะมาบอกกันนะครับตารางการแข่งนะครับแล้วก็มาพรีวิวสกอร์กันครับว่า มันจะเป็นยังไงว่าทีมไทยจะได้เข้ารอบหรือเปล่านะครับซึ่ง ผมจะมา พูดทวนครับว่ามันเราแข่งกับทีมอะไรไป เราแข่งกับทีมอะไรไปบ้างแล้วนะผมก็จะมา พูดคุยพร้อมกันครับ แมตช์แรกครับที่เราแข่งนะครับในทัวร์ คัดฟุตบอลโลกเนี่ยปี2026เนี่ย เราแพ้ทีมชาติจีนคาบ้านไป2-1ครับซึ่งเป็นการแพ้ที่บอกเลยว่าเหวอนะครับ คนไทยทุกคนมองว่าจะสามารถเอาชนะจีนได้นะ จะมีแต้มเวลาเราเล่นในบ้านก็ ไม่มีครับไม่มีแต้มเลยครับ0แต้มนะ ไทยเจอจีนแมตช์แรกแมตช์เนี่ยมันแข่งเย่าเยือนนะครับ ซึ่งจีนมา เล่น ในบ้านไทยนะมาเยือนไทยเป็นหลังเย่านะ ซึ่งเราก็แพ้จีนไป2-1นะครับ แล้วก็ไทยก็มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชเล็กน้อยแล้วก็ มาเจอครับนัดที่2ที่เรา เจอสิงคโปร์แล้วก็สามารถเอาชนะสิงคโปร์ไปได้นะ สกอร์น่าจะ3-1นะเวลาเราเจอสิงคโปร์นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยครับ ตารางการแข่งทัวร์แมตช์ต่อไปนะ เราจะเจอกับทีมอะไรนะครับมา ดูกันได้เลยครับ เป็นทีมที่ทุกคนถ้าได้ยินจะต้องพูดว่าจะต้องโล่งใจครับ เพราะว่าไทยจะเจอกับเกาหลีใต้ครับเพราะว่า นัดที่3เราแข่งไป2แมตช์แล้วครับเจอจีนในบ้านเจอสิงคโปร์นอกบ้าน แล้วก็มาไปเจอเกาหลีใต้นอกบ้านนะครับไปเยือนเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งตารางการแข่งนะครับนัดที่3ไทยพบเกาหลีใต้นะ จะแข่งไว้ในปี 2024 นะครับปี 2567 นะครับ แล้วก็มาเริ่มครับ ว่าเขาจะแข่งวันไหนก็คือวันที่ 21 มีนาคมนั่นเอง ไทยเจอเกาหลีใต้วันที่ 21 มีนาคม 2567 นะครับ ส่วนเวลายังไม่มีการบอกนะ ส่วนเวลายังไม่มีการบอกนะว่าแข่งเวลาไหนนะ วันที่ 21 มีนาคม 2567 นะครับไทยพบเกาหลีใต้นะครับ ส่วนนัดที่ 4 ครับ เราก็จะเจอกับเกาหลีใต้อีกครั้งหนึ่งครับ แต่เป็นเกาหลีใต้ในบ้านนะ ไทยเราจะเล่นในบ้านเจอเกาหลีใต้วันที่ 26 มีนาคม 2567 นะครับ เดือนมีนาคมนะ เจอเกาหลีอีกที่ไทยเนี่ย ประมาณวันที่ 26 2567 นะครับ เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะ เราเจอแมตช์เราแข่งนัดที่ 4 นะ เจอเกาหลีใต้อีกครั้งหนึ่งในบ้านเราเนี่ย วันที่ 26 มีนาคมเนาะ แล้วก็ เวลา 1 ทุ่มครึ่งในสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ แล้วก็ผมว่าแมตช์ทั้งสองเนี่ยเพราะว่าไม่น่ารอดนะครับ เพราะว่าเราเจอญี่ปุ่นไป 5 เม็ดนะครับ เราไม่น่าจะสามารถเอาชนะเกาหลีใต้หรือแม้กระทั่งเสมอได้นะครับ ซึ่งเราจะมาดูกันครับ ในแมตช์ที่เราคาดหวังที่สุดนะ เราจะไปแก้มือกับจีน ถ้าเราแก้มือกับจีนไม่ได้คือตกรอบนะครับ นัดที่ 5 ครับ ทีมชาติไทยพบทีมชาติจีนนะครับ นอกบ้านนะครับ ไปเยือนจีนนะครับ ไทยเยือนจีนวันที่ 20เอาโอเคเอาใหม่ครับเอาใหม่นะครับ ทีมชาติจีนพบทีมชาติไทยครับ วันที่ 6 มิถุนายนครับ 2567 นะครับ ไทยเจอจีนนอกบ้านเนี่ย วันที่ 6 มิถุนายนนะครับ 2567 ปีนี้นะครับ 2024 นะ เวลายังไม่บอกนะ เวลายังไม่มีการยืนยันนะครับ แล้วก็มานัดที่ 6 คือนัดที่เราจะวัดกับจีนนะ ว่าเราจะสามารถยิงสิงคโปร์ไปได้กี่ลูกนะครับ นัดที่ 6 คือนัดตัดสินนะ นัดนี้เป็นนัดสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่ชนะแมตช์สุดท้ายนี่ก็คือ จะตกรอบแบบหดหู่หรือแม้จะตกรอบแบบหดหู่หรือไม่ก็เป็นอันดับที่ 3 นะ ซึ่งเราจะไปเจออันดับที่ 1 ของกลุ่มอื่นนะครับ วันนี้ทีมชาติไทยนัดที่ 6 เนี่ย ในศึกคัดฟุตบอลโลกเนี่ย 2026 เนี่ย เราเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ไปเป็นแมตช์สุดท้ายนะ ในบ้านนะครับ เราจะเล่นในบ้านเจอสิงคโปร์วันที่ 11 มิถุนายนนะครับ 2567 นะครับ หรือปี 2024 นะครับ เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่า ทีมชาติไทยกับการไปฟุตบอลโลกเนี่ย มันค่อนข้างริบหรี่ครับ มันค่อนข้างริบหรี่เพราะว่าเราเปลี่ยนเอาโค้ชอิชิอิเข้ามาคุมแล้วก็ไม่สามารถรู้ได้ครับว่าเราจะผ่านเข้ารอบไปไหมเพราะว่าเราเจอญี่ปุ่นไป 5 ลูกนะครับ ครึ่งแรกพอไหว ครึ่งสุดท้ายพอแล้วครับ ครึ่งที่ 2 พอแล้วเลยครับ โอ้โห โดนไป 5 เม็ดรัวๆนะครับ ความฟิตไทยมันไม่ถึงนะ นี่คือสิ่งที่เราเสียเปรียบนะว่าความฟิตของเราเนี่ย แย่มากนะครับ สู้ได้แค่ครึ่งแรกนี่คือสูสีครึ่งหลังมาไม่ได้นะครับว่านักเตะที่ สำรองเราก็มีน้อยนะความฟิตของแต่ละคนความเก่งของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็มา ทวนครับทวนกันต่อเลยนะว่า ไทยจะแข่ง นัดต่อไปจะแข่งใคร เจอเกาหลีนอกบ้านนะครับวันที่ 21 มีนาคม 2567 นะครับ เวลายังไม่มีการยืนยันนะเล่นนอกบ้านเจอเกาหลีนะ แล้วก็มาเล่นในบ้านนะครับเจอทีมชาติเกาหลีใต้ไทยเจอทีมชาติเกาหลีใต้ วันที่ 26 มีนาคม 2567 1 ทุ่มครึ่งครับเล่นในบ้าน นะ แล้วก็นัดที่ 5 ไปเยือนจีนนะครับ วันที่ 6 มิถุนายน 2567 เวลายังไม่มีการยืนยันนะครับแล้วก็นัดสุดท้ายครับนัดที่ 6 ทีมชาติไทยเล่นในบ้านเจอทีมชาติสิงคโปร์นะครับ วันที่ 11 มิถุนายน 2567 นะครับ เวลา 1 ทุ่มครึ่งครับสำหรับ คลิปนี้ก็ จะขอจะได้เพียงเท่านี้ครับแล้วก็มา ฝากนะครับฝากสุดท้ายกันฝากพรีวิวก็แล้วกันว่า ผมจะฟันธงสกอร์นะว่าไทยจะ โดนไปกี่เม็ดนะครับเกาหลีใต้ผมว่าแพ้ประมาณ3ลูกนะเพราะว่า3ลูกขึ้นแน่ๆเลย เกาหลีใต้แพ้ ไม่ใช่ทีมชาติไทยแพ้เกาหลีใต้ 3-0 ครับ มาเล่นในบ้านไทยแพ้ 2-0 ครับ แล้วก็มาเจอจีนเพราะว่าไทยสามารถเอาชนะจีนประมาณ 2-1 ได้นะตอนถ้าเราไปเยือนจีนนะ เราสามารถชนะทีมชาติจีนประมาณ2-1 ได้นะครับ นัดที่ 6 ไทยก็ ชนะสกอร์เดิมนะ 3-1 นะไทยเจอสิงคโปร์เนี่ยเล่นในบ้านเลยน่าจะชนะได้นะ3-1 นะครับสำหรับการรีวิวก็ขอจะเพียงเท่านี้แล้วก็ตารางการแข่งนะ ก็จบเพียงเท่านี้ครับการแข่งทัวร์ คัดฟุตบอลโลกนะครับ คัดฟุตบอลโลกโซนเอเชีย บอลโลกปี 2026 เราไม่น่าได้ไปครับแต่ว่าก็ต้องร่วมเชียร์กันร่วมใจเชียร์กันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม